Happy Franchise นะครับเป็นธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรนะครับรายแรกของเมืองไทยนะครับเมื่อท่านเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยตัวแทนทุกท่านเนี่ยครับคอมมิชชั่นนะครับก็ตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตำแหน่งนะครับท่านฝึกในการบริหารโครงการซึ่งวันนี้ Happy เป็นผู้ลงทุนเองนะครับไม่ต้องติดข้อจำกัดในเรื่องของการเงินได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมเฉลิมทองสุขนะครับ Happy Franchise นะครับเป็นธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรนะครับรายแรกของเมืองไทยนะครับทำไมเราถึงพูดถึงคำว่าครบวงจรนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำตั้งแต่การนำเข้าวัสดุก่อสร้างจากต่างประเทศนะครับแล้วเรามาผลิตอาคารนะครับ เปลี่ยนรูปแบบการก่อสร้างหน้างานเป็นผลิตในโรงงานแทนนะครับซึ่งเมื่อเราผลิตในอาคารเสร็จปั๊บแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราผลิตเนี่ยนะครับไปทำในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นพาณิชยการให้เช่านะครับห้องเช่ารีสอร์ทหรือแม้แต่การทำโกดังให้เช่า Happy Real Estate นะครับซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจครบวงจรนะครับวันนี้เรารับตัวแทนจำหน่ายที่เข้ามาร่วมโครงการของเรานะครับจำนวนเยอะมากนะครับที่เราต้องการเพราะว่าสิ่งที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับที่จะเข้ามาช่วยกันทำงานหรือเข้ามาทำรายได้ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับรูปแบบแรกนี่ก็คือกรณีเป็นนักการตลาดนักขายนะครับยกตัวอย่างการขายโกดังการขายบ้านสำเร็จรูปเพื่อเป็นรีสอร์ทตัวแทนทุกท่านเนี่ยครับที่เข้ามาขายเนี่ยก็จะได้คอมมิชชั่นนะครับก็ตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตำแหน่งนะครับหรือเป็นผู้พัฒนาโครงการนะครับโกดังให้เช่าผู้พัฒนาโครงการพาณิชยการนะครับเมื่อท่านเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยท่านฝึกในการบริหารโครงการนะครับฝึกในการทำโปรเจกต์โดยใช้ทุนของคนอื่นซึ่งวันนี้ Happy เป็นผู้ลงทุนเองนะครับนั่นหมายความว่าท่านได้ใช้ประสบการณ์นะครับความสามารถที่ท่านมีอยู่นะครับโดยไม่ต้องติดข้อจำกัดในเรื่องของการเงินได้เลยนะครับหลายๆคนเมื่อทำธุรกิจแล้วเนี่ยสิ่งที่เขามองสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยที่เป็นประเด็นและทำให้ต้องขวางกั้นเขาเสมอคือเรื่องของเงินทุนนะครับเมื่อเขาเข้าทำธุรกิจแล้วเขาไม่มีเงินทุนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ซึ่งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใช้เงินทุนมหาศาล ต่อไปนะครับที่ตัวแทนจำหน่าย ที่จะสามารถทำได้ก็คือก็คือเป็นผู้หาผู้เช่านะครับไม่ว่าจะเป็นหาผู้เช่ารายเดือนนะครับหาผู้เช่ารายวันนะครับหรือหาที่ดินเข้ามาร่วมโครงการก็แล้วแต่นะครับตัวแทนจำหน่ายสามารถทำได้หมดนะครับซึ่งมันก็คือรูปแบบของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปนั่นเองแต่ว่าเรื่องของเงินทุนเราไม่ต้องทำนะครับเมื่อเรามีประสบการณ์มากพอนะครับในการพัฒนาโครงการเราพัฒนาโครงการหนึ่งโครงการสองสำเร็จขึ้นไปซึ่งเราเองก็สามารถหาในทุนเองนะครับเพื่อมาพัฒนาโครงการลักษณะเดียวกับ Happy โดยใช้เครื่องหมายการค้าของ Happy พัฒนาแล้วคุณสามารถเป็นเจ้าของโครงการเองหรือแม้แต่การลงทุนโครงการของตัวเองก็ได้นะครับเพราะว่าคุณได้มีประสบการณ์ในการพัฒนาโครงการจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับตัวแทนจำหน่ายสามารถเป็นผู้พัฒนาโครงการได้นะครับโดยใช้ทุนเพียงน้อยนิดนะครับเป็นแค่สมัครค่าสมัครตัวแทนจำหน่ายแค่นั้นเองนะครับแล้วหลังจากที่สมัครตัวแทนจำหน่ายแล้วเนี่ยนะครับ Happy Franchise เรามีการ train นะครับวันเสาร์นี้นะครับเราก็มีการ train สองวันนะครับเขาเรียกว่าการ train overview ทุกๆหนึ่งเดือนเราจะมีการ train overview หนึ่งครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการอบรมทุกๆเสาร์ที่บริษัทเรานะครับให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับว่าท่านสามารถทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ใช้ทุนยังไงนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะจุดประกายนะครับให้ท่านเข้าใจเรียนรู้ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีกมากมายนะครับใน Happy Franchise ที่เราทำอยู่สนใจสมัครตัวแทนจำหน่ายท่านสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับหรือพิมพ์คำว่า Happy Franchise นะครับใน Google ใน Facebook หรือว่าใน YouTube นะครับตัวแทนจำหน่ายของเราเยอะมากนะครับท่านสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับในการสอบถามข้อมูลว่าทำแล้วจะได้อะไรกับเงื่อนไขการทำเป็นยังไงหรือติดต่อโดยตรงกับทางบริษัทก็ได้นะครับวันนี้เราก็ยังรับตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ